แอบซิ่งควันกลางแอบซิ่งนะคันนี้แถมทำท้ายรางฟรี
แอบ วันนี้มานำเสนออะไรครับช่างเบียร์ครับ
วันนี้มามีโอกาสอีกหนึ่งคัน remap นะครับผมเป็น All New เครื่อง ยู สาม นะครับวันนี้ลูกค้ามาจัด remap สเต็ปแอบซิ่งควันกลางแอบซิ่งนะคันนี้ไม่ได้ใช้งานควันน้อยอันนี้แอบซิ่งควันกลางครับผม
แอบ นี่ก็อัปเกรดมาจาก อ่าใช้งานนิดนึง
จาก ใช้งานนิดนึงใช่ครับอันนี้คือใช่ครับ
นิดนิดนึงบอกนิดนึง
ใช้งานได้ด้วยแล้วก็ เผื่อเผื่อแบบว่าโดนดันตูดก็ซัดเลยปูไปเลย
นี่
ได้ตัวนี้แล้วก็มีลูกค้าอุทิยาด้วยครับอุทิยาสายน้ำมนต์แบรนด์ T.O.D เหมือนเดิมนะครับมีโอกาสบอก อุทิยาครับโอเคแล้วก็มีโอกาสเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำด้วยเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนฝาหม้อน้ำด้วยเพราะว่าของลูกค้ามีปัญหาเรื่องฝาหม้อน้ำตาย
อ่า
ตายอันนี้ก็เล็งเห็นพอดีเดี๋ยวงานเข้ากรดีเซลก็เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อย คันนี้ก็มีแถมทำท้ายรางฟรีอีกต่างหากใช่ครับ
ปี
ฟรี
ท้ายราง
ฟรีนะ remap จากที่ร้าน
ทำไมต้องทำช่างเบียร์
เพราะว่าอ่าอันนี้เป็นสเต็ปแอบซิ่งเนาะเพราะว่าแรงดันน้ำมันที่จ่ายเข้ามาเนี่ยคือจ่ายเยอะมากกว่าเดิม
อืม
แล้วก็ตัวท้ายรางเนี่ยคือจะมีทำหน้าที่อ่าคายน้ำมันที่มันเกินจากในรางครับกลับเข้าไปลงสู่ถังซึ่งพอเรา remap ไปปุ๊บเนี่ยแรงดันน้ำมันจากฉีดจากปั๊มขึ้นมาหารางหัวฉีดเนี่ยครับ มันจะเยอะขึ้นแต่ว่าถ้าเราไม่ทำท้ายรางก็คือแรงดันท้ายรางมันจะเท่าเดิม standard โรงงานมันก็จะคายกลับไปก่อนที่จะลงหัวฉีดน้ำมันมันก็จะไม่พอรถมันก็จะไม่วิ่งครับผมตัวนี้คือสำคัญ ก็มีอัปเกรดคือมีวัด boost ตัวหนึ่งขาดไม่ได้
อ่ะอันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญสำหรับรถ remap
สำหรับรถที่อัปเกรดหรือ remap อันนี้สำคัญเลยนะครับ
ใช่ครับ วัด boost ครับ หกสิบ สาย clean ครับผมไฟฟ้า
มีสามสามสิบห้าปอนด์กับหกสิบปอนด์
ใช่ครับผม
ถ้าใคร boost น้อยๆอยากได้แบบกวาดเยอะๆก็แนะนำเป็นสามห้า
ใช่ครับนี่
แต่นี้ก็ไว้ดูอ่า
อ่าแรง
แรงดูด
แรงแรงแรงดันของอ่าลมในท่ออินเตอร์ที่เข้าห้องไอดีแล้วก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าเทอร์โบเรามีปัญหาไหมอ่าถ้าปกติอยู่ที่ยี่สิบตามปกติสักวันหนึ่งอ่ะ
แรงดัน อ่า
เริ่มมีอาการลดเหลือสิบห้าบางวันลดเหลือสิบอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือเราจะรู้ได้ทันที
ก็คือดูได้ เปิดรอบเปิดรอบเท่าไหร่ช่างเบียร์
เปิดรอบใช่ครับเดี๋ยวให้ดู ประมาณ สี่พันห้า รัวๆไปเลยจ้าแอบซิ่งนะคันนี้
อันนี้แนะนำ boost อยู่ที่เท่าไหร่ช่างเบียร์
ตอนนี้อยู่ยี่สิบห้า
ยี่ห้า
ใช่ครับ
พอประมาณพอเนาะ
พอประมาณวันวันกลาง
ตามสเต็ปของลูกค้า
ใช่ครับ
โอเค
วันกลางเนี่ย
ครับ อันนี้มีท่อมาแล้วนะครับผม
หน้าเราเรียกกลาง
เอาซิ่ง
วันกลางวันกลาง
อันนี้ค่าเสียหายอยู่ราวๆเท่าไหร่ช่างเบียร์
อ่าคันนี้สามพันห้า
สามพันห้า
ใช่ครับแค่สามพันห้า สามพันห้าก็มีเก็บไฟล์เดิมไว้เหมือนเดิม เขียนไฟล์สดเก็บไฟล์เดิมจูนฟรีสามครั้งในของในใน step ที่แบบว่าอ่าของเดิมนะในอะไหล่เดิมไม่ไม่เกี่ยวกับเปลี่ยนโบไม่เกี่ยวกับเปลี่ยนหัวฉีดอันนี้ต้องเสียตังค์แต่ตัวนี้คืออัพได้เลย แต่รถก็เพิ่มได้อีกสามครั้งครับผมอ่าเก็บไฟล์เดิมมาให้อีกฟรีนะ
ครับขอบคุณมากครับช่างเบียร์ครับ โอเคขอบคุณมากช่างเบียร์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ